สวัสดีครับช่างโต้งครับ อันนี้พามาดูตัว Suzuki Swift นะครับ อันนี้ปี สองพันสิบสาม มีปัญหาเรื่องเสียงลมนะครับ เสียงลมเข้าด้านหน้านะครับ อันนี้เข้าด้านหน้าเลยนะครับ สภาพยางก็ระบบ auto lock นะครับ เนี่ยนิ้วเดียวล็อกได้เลยนะครับ ดูยางเดิมนะครับยางเดิม นี่คือยางเดิมนะครับ เนี่ยฮะ ยางเดิมติดรถนะครับ เริ่มยุบเริ่มย้วยแล้วฮะ นี่ครับยุบแบนหมดแล้วนะครับ ทดสอบกระดาษ กระดาษ เอ สี่ ลองเสียบดูนะครับแล้วดึงดูนะครับดึงออกดึ๊บๆนี้เลยนะฮะ ดึงปึ๊ดเลยนะครับจับจีบเฉยๆนะครับจับจีบแล้วก็ดึงนะครับ นี่เลย ดูการผลักตัวยางนะครับง้างกระดึงออกนะฮะแล้วก็ดูนะฮะ ยางไม่มีแรงผลักเลยนะครับนิ่มเลยนะฮะเนี่ย ดึบๆเลย อ่ะเดี๋ยวมาเปลี่ยนให้ดูนะครับ วิธีการเปลี่ยนของรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้จะเป็นยางรอบบานนะครับเป็นยางรอบบานเลย วิธีการเปลี่ยนนะครับให้ มาดึงปีกบริเวณด้านด้านนี้ออกนะฮะให้เอานิ้วเสียบเข้าไปนะฮะ เสียบแบบนี้นะครับแล้วก็ดึง ดึงตรงๆเลย เนี่ยดึงอย่างนี้ หลุดอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ดึงไล่ดึงออก พอถึงช่วงล่างๆนะฮะให้ดึงเอียงๆนะฮะ อย่างนี้เลย หลุดออกนี้เลยนะครับเนี่ย ยางเดิมแบนๆนะฮะ แบนๆ เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ เป็นตัวนี้นะครับอุ้มโตนะฮะตัวนี้อุ้มโตใหญ่ เราแต่งไฟให้เสมอก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เริ่มติด นะก่อนติดเราแงะออกก่อนเนี่ยฮะแกะออกก่อนนะเนี่ย แกะออกข้างๆนะฮะ เนี่ยอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็เริ่มติด จากบริเวณใต้บานพับประตูใต้ข้างล่างนะ ค่อยๆไล่ใส่เข้าไปนะ ใช้มือเปล่ากดเข้าไปนะครับ แล้วก็ใช้ค้อนยางเคาะทีละช่วงนะครับช่วงโค้ง เคาะเบาๆนะครับ ให้กระดูกงูลงไป ไล่ไล่ไล่ค่อยๆไล่กดขึ้นไปนะฮะ กดเข้าไปตามร่อง ทีละช่วงทีละช่วง อ่ะ ถึงช่วงโค้งก็หยุดนะ แล้วก็ค่อยเคาะขึ้นไป กดเข้าไปทีละช่วงนะฮะ อ่า ถึงช่วงโค้งก็หยุด แล้วก็ไล่เคาะ เคาะขึ้นไปให้สุดฝาที่มีบาดออกมานะครับ อ่ะ อย่างนี้นะก็กดต่อ อ่า ทีนี้พอถึงระยะเดิมนะครับ ให้เรากะเผื่อประมาณสัก เซนหนึ่งนะครับ ประมาณนะฮะประมาณเซนหนึ่ง กะออกมาแล้วก็ตัดนะครับ กรรไกรมีแถมให้ในชุดนะครับ ตัดชุดนวมก่อน แล้วก็ตัดปีกนะฮะ แล้วก็ตัดตัวกระดูกงู ตัดเสร็จแล้ว แต่งปลายนิดนึงนะครับ แต่งปลายนิดนึง ให้มันเสมอนะฮะให้มันเรียบ แล้วก็เอามาใส่นะครับ ให้ปลายชนกันนะครับ ค่อยกดไล่ลง จับปลายไว้นะให้ปลายชนกัน แล้วก็ค่อยๆกด กดพอกดได้ที่แล้วก็คอนยางเคาะ ประมาณนี้นะฮะ เสร็จแล้วนะครับ ขยับด้านล็อก เข้าไป แล้วก็ ใส่ล็อก กลับข้างนะฮะ แล้วก็ใช้ผ้านะครับผ้าไมโครไฟเบอร์ชุดนี้แถมให้นะฮะ มีแถมให้ในชุดนะครับ เช็ดนะครับทำความสะอาด นี่ มันเป็นคราบฝุ่นแป้งเฉยๆนะครับ เช็ดแล้วก็ออก อ่าดูนวม นี่คือนวมที่เปลี่ยนแล้วนะ นวมจะอุ้มโตใหญ่นะฮะนี่ฮะ เข้าโค้งสวยนะครับกระชับไม่พับงอนะฮะนี่ฮะ นี่ครับ ใช้งานได้นานไปห้าถึงสิบปีนะครับตามมาตรฐานศูนย์เลย ทดสอบการปิดดูครับ นี่ฮะ ยางกระเดื่องนะฮะเช็คดูยางจะมีแรงผลัก นี่ครับ นี่มีแรงผลักขึ้นมานะนี่ผลักแล้วนะครับ ดูปิดดูนะครับ ครับ เนี่ยเสียงปิดดังปุ๊บเลย นะครับ ทดสอบ เอ สี่ แผ่นเมื่อกี้นะครับ นี่ฮะดึงเหนือขึ้นเลยนะครับ นี่ฮะ ด้านข้างบ้างครับ นะฮะเหนือขึ้นเลยนะครับ ด้านหน้านะ นะ อ่ะเดี๋ยวลองรบกวนพี่เจ้าของรถลองลองมาดึงดูครับ ลองมาดึงเป็นตัวอย่างรีวิวหน่อยครับพี่ เรียบเลยนะครับ อ่ะพี่ลองดึงมานี้ดู มานี้ยังไม่ได้เปลี่ยน เลื่อนเปิดคนละคนละ feeling นะคนละความรู้สึกนะครับ คือมันเดือดเดือดขึ้นเลยนะพี่เนาะโอเคครับผมก็พี่ๆท่านใดมีปัญหานะครับเสียงลมนะครับประตูปิดแล้วรู้สึกไม่แน่นประตูหลวมนะครับหรือว่ามีกลิ่นเหม็นเข้านะครับ ทักทักมาคุยโทรมาคุยกับผมก่อนนะครับช่างโต้งครับโอเคครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ